สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราพบกันในคาบที่ สาม คาบที่ สี่ นะครับสำหรับชั้นป หกทับหก ในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ วันนี้ก็พบกันพร้อมทั้งออนไซต์และก็ออนไลน์นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเข้าสู่ในไฟล์ที่หนึ่งของเรื่องของ เทคโนโลยีที่ใช้ในการสำรวจอวกาศนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะได้พบกับครูพี่โบอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก Learn Anywhere ของเรานะครับ วันนี้เป็นไฟล์ที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีที่ใช้ในการสำรวจอวกาศ ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างมากๆ เกี่ยวกับเรื่องประวัติในการสำรวจอวกาศว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง วันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจให้ดีนะครับ วันนี้จะไม่มีการนำคะแนนส่งในโน้ตของคุณครู แต่ว่านักเรียนทุกๆคนที่เรียนจบแล้ว ขอให้ถ่ายรูปของตัวเองขณะที่กำลังทำการเรียนส่งมาในโน้ตของคุณครูด้วยนะครับ ครับ ทั้งนักเรียนที่เรียนออนไลน์และออนไซต์นะครับ จะต้องส่งมาในโน้ตของครูทั้งคู่เพื่อเป็นหลักฐานของการเรียนด้วยนะครับ วันนี้ก็คงเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับนักเรียน บ๊ายบายนะครับ